สำหรับราศีถัดไปนะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีเมษนะคะ เรามาเปิดดวงชาวราศีเมษกันในเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีเมษต้องบอกได้เลยว่ามีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะสำหรับคนที่กำลังรองานใหม่ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นงานที่น่าสนใจนะคะ ตรงกับความฝันหรือว่านะคะ เป็นงานที่พัฒนาทำให้ตัวเองดีขึ้นนะคะสำหรับงานที่ทำอยู่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องทุ่มเทกับการงานที่ทำนะคะ เป็นพิเศษแล้วก็อาจจะต้องสร้าง connection ใหม่ๆนะคะ หรือว่าพูดคุยนะคะกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้นจะทำให้งานเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยค่ะเรื่องของการเงินนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะ มีโชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องนะคะ ขยายนะคะในเรื่องของ ลายในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าการค้าใหม่ๆ หรือว่าขยับขยายหาช่องทางใหม่ๆ จะทำให้มีโชคลาภแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินดีมากขึ้นนะคะสำหรับสายนะคะโชคลาภหรือว่าลาภลอยนะคะ ก็ถือว่าดวงดีมีโชคในเรื่องของลาภลอยด้วยค่ะเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คนโสดนะคะ เตรียม move on แล้วก็เปิดใจได้เลยค่ะ เพราะว่ามีคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ อาจจะคอยฮีลใจหรือว่านะคะ สามารถดึงออกจากสภาวะในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าคู่รักของคุณน่ารักมากนะคะ ในสภาวะที่คุณกำลังท้อแท้หมดกำลังใจหรือมีปัญหา คู่รักของคุณอาจจะเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆ แล้วก็คอย support ให้กำลังใจคุณได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ต้องระวังนะคะ เจ็บคอ หู จมูก ปากนะคะ ถือว่าช่วงนี้ต้องระวังพวกเชื้อโรค แล้วก็พวกแบคทีเรียต่างๆนะคะ อาจจะทำให้ เกิดการเป็นภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะทำบุญโดยการให้ชีวิตสัตว์นะคะ ง่ายๆอย่างการทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาก็ได้นะคะสำหรับสายมูนะคะ ขอพรพระแม่ลักษมีเพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภความรักแล้วก็การเงิน แล้วก็ขอพรปู่พญานาคเพื่อเสริมดวงในเรื่องของการเงินค่ะ